กลัวการไว้ใจคนอื่นจนไม่กล้าไว้ใจใคร ประสบเหตุการณ์ถูกคนที่ไว้ใจหักหลัง จนทำให้ปิดกั้นตนเอง กลัวการไว้ใจคนอื่น จนกลัวไปหมด ธรรมชาติของมนุษย์ก็มักจะทำเพื่อผลประโยชน์ และความพอใจของตัวเอง ในสังคมการทำงานอย่าไว้ใจใครให้มาก คนที่เราคิดดีด้วยไม่ใช่ทุกคนที่คิดดีกับเรา คนที่เรารู้จักไม่ใช่ทุกคนจะมองว่าเราดี หรือมีเจตนาดี ปากอีกอย่างใจอีกอย่างมีให้เห็นมากในสังคมปัจจุบันนี้ สนิทกันมีน้ำใจให้กัน แต่อย่าเชื่อใจ 100% ให้ใจแต่พอดี เว้นระยะห่างในเรื่องส่วนตัว อยู่ให้เป็นคือสิ่งที่คนฉลาดควรทำ ที่เห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็แตกแยกกันเป็นพรรคเป็นเหล่า รักกันปานจะกลืนกิน แต่พอเกลียดกันแม้แต่เงาก็ไม่อยากจะเหยียบ บางทีเราเติมร้อยให้กับเขา ใช่ว่าเขาจะเต็มร้อยให้กับเรา เราจริงใจกับเขา ใช่ว่าเขาจะจริงใจให้กับเรา ใจแลกใจไม่ได้อีกแล้ว เราเองเจอมากับตัวรู้สึกแย่สุดๆ เพื่อนคนหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า คนที่ไว้ใจไม่ได้มากที่สุดก็คือเพื่อนร่วมงาน เคยเจอมาแล้ว ให้ใจไป แต่ตอนนี้หมดใจ ใจแลกใจใช้ไม่ได้กับใครเลย ใจแลกใจไม่มีแล้ว มีแต่ใส่หน้ากากเข้าหากัน สนิทได้แต่อย่าเต็มร้อย เพราะบางคนเกลียดเราเพราะความอิจฉาก็มี เสียใจและเสียความรู้สึกสุดๆ จริงๆแล้วควรทำให้ดีที่สุด แต่อย่าคาดหวังอะไร ความจริงใจเปลี่ยนคนได้ แต่ถ้าให้ไปแล้วไม่ได้อะไร ก็หยุดเถอะ ถอยออกมา